เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ไอ เอฟ ซี Channel แล้วก็อยู่กับผม imochy นะครับ ก็ยินดีต้อนรับกลับสู่ imochy Collection นะครับ part ที่ สอง แล้วนะครับผมก็ไม่ต้องสงสัยว่าทำไมใส่เสื้อสีม่วงเหมือนเดิมนะครับ <laughs> ตัวเดิมเลยนะครับผม โอเคนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดถึง Collection ที่ไปถ่ายมานะครับ เป็นงานแต่งนะครับ ที่ผมเพิ่งจะมารู้ว่าน้องเขาเนี่ยเป็นศิษย์เก่าโรงเรียนโรงเรียนหนึ่งที่ผมเรียนตอนมัธยมนะครับ ไม่พูดชื่อโรงเรียนแล้วกันนะ หลายคนอาจจะรู้แล้วแหละ ก็เพิ่งมารู้ตอนที่ถ่ายงานเสร็จแล้วว่าเฮ้ยน้องเขาเป็นศิษย์น้องนะครับศิษย์น้องรุ่นน้องนะครับในโรงเรียนเก่าผม ซึ่งตอนแรกผมไม่รู้เลยตอนที่ผมไปถ่ายอ่ะจนถ่ายเสร็จเพิ่งจะมารู้นะครับว่าเฮ้ยเอาเหรอน้องแต่งงานแล้วนะครับผมก็ยินดีด้วยนะครับก็คือน้องฟ้านั่นเองนะครับแล้วก็เจ้าบ่าวนะครับชื่อน่าจะเป้ยนะดูจากอ่า <laughs> background นะครับซึ่งเจ้าบ่าวเนี่ยผมไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวนะนะครับผมซึ่งตอนแรกผมจำน้องแทบไม่ได้เลยนะครับก็คือแบบแต่งหน้าทำผมแล้วแบบสวยขึ้นเป็นกองเลยนะครับตอนที่ไปถ่ายงานแต่งเนี่ยนะครับงานแต่งอยู่แถวแถวบ้านแท่นไม่ใช่บ้านแท่นสิแถวแถวก่อนถึงหนองสังนะครับอ่าแถวแถวแก้งคร้อนี่แหละนะครับผมก็ตอนไปถ่ายเนี่ยเป็นช่วงเวลาตอนเช้าๆนะครับซึ่งผมก็ขับหลงไปทีนึงนะครับคือน้องปักหมุดมาไม่ตรงนะครับก็แบบโอ้ไปทั่วไปดีบเลยนะครับแต่ว่าสุดท้ายก็มาถึงบ้านเจ้าสาวจนได้นะครับผมก็บรรยากาศในงานตอนนั้นคือดีมากๆนะผมชอบบรรยากาศงานแต่งของเอ่อจะเรียกว่าชนบทก็ได้นะครับเพราะว่างานแต่งเนี่ยมันมีหลายรูปแบบนะครับมีทั้งแบบฝรั่งแบบจีนแบบไทยคนมีเงินครับแบบไทยแบบชนบทอะไรเงี้ยนะครับมันแล้วแต่เลยว่าเราจะออกแบบดีไซน์แบบแล้วแต่ดีไซเนอร์เลยว่าเขาจะออกแบบงานยังไงนะครับแต่ว่าอย่างงานเนี้ยมันเป็นงานที่เรียบหรูเรียบง่ายนะครับเป็นแบบเหมือนแบบว่างานแต่งแบบชาวบ้านเขาแต่งกันอ่ะผมชอบมากแล้วบรรยากาศมันไม่ต้องมีอะไรที่แบบโอเวอร์เลยนะครับนึกบอกว่าก็แบบผู้ใหญ่บ้านมากำนันแบบเพื่อนบ้านอะไรเงี้ยนะครับแบบเขาก็มากินลาบหมูกินข้าวกินอะไรกันอะไรเงี้ยนะครับแล้วแบบบรรยากาศงานตอนช่วงเช้าอะไรเงี้ยมันเป็นบรรยากาศที่ดีมากๆนะครับคือส่วนตัวผมชอบเนาะผมไปถ่ายงานแต่งมาเนี่ยมีทั้งแบบงานที่เขาแบบโอ้โหสิบล้านยี่สิบล้านอะไรเงี้ยนะครับซึ่งทุกอย่างมันจะต้องแบบเป๊ะมากอะไรเงี้ยจะต้องมีการเดินอ่าแล้วก็ตากล้องเนี่ยต้อง strict มากเพราะว่ามัน ต้องถ่ายแบบยังไงล่ะเขาต้องถ่ายให้มันเป๊ะมากอะไรเงี้ยนะครับมันพลาดไม่ได้แต่อย่างงานเงี้ยคือก็ไม่ใช่ว่าพลาดได้แต่ว่างานอย่างเงี้ยคือมันค่อนข้างที่จะ free form มากๆนะครับแล้วก็เจ้าของงานนะครับคุณแม่คุณพ่อเจ้าบ่าวอะไรเงี้ยเจ้าสาวอะไรเงี้ยก็เป็นกันเองมากๆคนในงานก็ให้การตอบรับที่ดีมากนะครับเวลาผมไปถ่ายงานอะไรเงี้ยผมไม่ไม่รู้สึกกดดันเลยนะครับแล้วก็ทำออกมาได้ดี มากๆด้วยนะครับผมอ่าตอนที่ไปถ่ายนะครับก็ อย่างงานแต่งของน้องฟ้าเนี่ยก็จะเป็นเหมือนงานแต่งทั่วๆไปนะครับก็คือมีการแบบ กินข้าวก่อนนะครับ แล้วก็รอเจ้าบ่าวแห่มานะครับ แล้วก็ผูกข้อไม้ข้อมือกับคุณพ่อคุณแม่นะครับ แล้วก็มีการผูกผูกขวัญอะไรเงี้ยนะครับผม ซึ่งก็จะเป็นตาม step ของงานแต่งทั่วไปเลยนะครับ อ่ะ อันนี้ก็ถ่ายตอนที่จบงานแล้ว อย่างภาพเนี้ยถ่ายตอนจบงานนะครับ เพราะว่าถ่ายตอนเริ่มงานไม่ได้ เริ่มงานเนี่ยโอ้โห เด็กน้อยเต็มเลยนะครับในงานนะ วุ่นไปหมดเลยนะครับ อ่า ก็เป็นรูปกอดอกนะครับ ก็รูปนี้นะครับใช้แฟลชยิงนะครับ ยิงขึ้นเพดานนะครับ คือส่วนตัวผมบอกก่อนว่าผมเป็นคนที่ใช้แฟลชไม่ค่อยไม่ค่อยชำนาญเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าก็พอใช้เป็นเนาะ ซึ่งตอนที่ผมไปถ่ายกี่เพ้าอ่ะ ผมเอาแฟลชไปแต่ผมไม่ใช้เพราะว่าแสงอะไรหลายอย่างมัน มันค่อนข้างที่จะถ่ายยากนะครับ มันบวกกับว่าเราไปถ่ายแบบ เขาเรียกว่าอะไรกลางกลางแจ้งเลยนะครับ โดยที่มันไม่มีเพดานอะไรเงี้ย แล้วเวลายิงแฟลชขึ้นข้างบนเงี้ยมันไม่ตกลงมานะครับ มันก็เลยไม่ได้รูปที่ดี แต่ว่าอย่างอย่างงานเนี้ยนะครับ ผมใช้แฟลชนะครับ ตบขึ้นเพดาน เพดานเป็นสังกะสีนะครับ แล้วมันก็ลงมาสะท้อนที่หน้าเจ้าบ่าวเจ้าสาวเลยนะครับผม มันก็เลยได้รูปออกมาที่เนียนตาแบบนี้นะครับ อ่า อย่างรูปเจ้าบ่าวอะไรเงี้ยนะครับ ก็คือเราต้องพกแฟลชไปเนาะ ใครที่ไปถ่ายงานแต่งนะครับ ผมแนะนำว่าให้พกแฟลชไปเสมอนะครับ จะใช้ไม่ได้ใช้ก็ ก็แล้วแต่นะครับสถานการณ์ แต่ว่าเรามีไว้ดีกว่าขาดนะครับ เผื่อในบางกรณีอย่าง อย่างเช่นรูปนี้นะครับ ถ้าเกิดไม่มีแฟลชเนี่ยผมต้องดัน ไอ เอส โอ ไปถึงหลักพันเลยนะครับ เพราะว่าในในงานเนี่ยนะครับ เจ้าภาพเขาก็ไม่ได้ อ่า แบบเขารู้เรื่องแบบเรื่องฟงเรื่องไฟอะไรเงี้ย ส่วนมากก็มีไฟแค่แบบ แอล อี ดี ตัวเดียวนะครับ ไฟบ้านปกติอะไรเงี้ย ซึ่งมันไม่เพียงพอต่อการถ่ายนะครับ แล้วก็เลนส์ที่ผมใช้นะครับ ก็เป็น ไอ เอฟ นะครับ ยี่สิบสี่เจ็ดสิบ เอฟ สองจุดแปด นะครับ ก็ ถ้าเป็น เอฟ สี่ เนี่ยผมเกรงว่ามันจะ มืดเกินไปนะครับ ก็เลยใช้เป็น สองจุดแปด นะครับ แต่ว่าเพราะบางรูปผมก็ใช้ เอฟ สี่ นะครับ อ่า ในนี้ก็ถ่ายนะครับท้องฟ้านะครับ เวลาถ่ายออกออกมาจาก background ก็ให้เขาเดินออกมาจาก background หน่อยเพื่อให้มันภาพมันดูมีมิติเนาะ นี่ครับ อ่า อย่างรูปนี้ก็เป็นการถ่ายเจาะนะครับ ก็จะมีการผูกแขนนะครับ ซึ่งสังเกตได้ตรงแขนว่า โอ้โห แบบผูกเยอะมากนะครับ ใครที่ไปถ่ายงานแต่งอะไรอย่างนี้นะครับ ผมแนะนำว่าเราจะต้องฝึกความอดทนค่อนข้างที่สูงนะครับ โอเค งานแต่งครึ่งวันเนี่ยมันเริ่มตั้งแต่ อ่า แขกขันหมากก็ประมาณ แปดโมงนะครับ แปดโมงจนถึงเที่ยงเนี่ยนะครับ คุณจะต้อง standby รอตลอด เพราะว่าตอนที่ว่าเขาแห่ขันหมากมาแล้วเนี่ยนะครับ เขาจะทำพิธีกรรมต่อเรื่อยๆนะครับ พิธีกรรมทำพิธีการต่อเรื่อยๆเลยนะครับ ก็มีการแบบวางเงินสินสอด วางเงินมัดจำอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็มีการผูกข้อไม้ข้อมือ มีการกราบคุณพ่อคุณแม่ ทำ อ่า พิธีทางศาสนาอะไรเงี้ยนะครับครับ ซึ่งเราจะต้องแบบยืน standby ตลอดแล้วนะครับ แล้วก็ในเรื่องของแบตเตอรี่อะไรเงี้ย แนะนำว่าให้พกไป สองสาม ก้อนนะครับ เพราะว่าเผื่อก้อนเดียวมันไม่พอนะครับ อย่างอันเนี้ย ผมก็เอาไปก้อนเดียวนะครับ ซึ่งวันนั้นผมไม่ได้ไม่ได้ชาร์จแบตสำรองไป ก็มีแค่ก้อนเดียวเลย ก็กังวลอยู่ว่ามันจะพอไหมนะครับ แต่ว่าผมก็ใช้วิธีการแบบ เอ่อ ถ่าย แบบ ไม่ได้ถ่ายแบบว่าตอนที่ผูกข้อมือแขกทุกคนนะครับ ก็ใช้วิธีการแบบ เราก็ดูว่าเฮ้ยบุคคลไหนเป็นบุคคลสำคัญนะครับ อย่างเช่นคุณพ่อคุณแม่ของเจ้าบ่าวเจ้าสาวอะไรเงี้ย เราก็เลือกที่จะถ่ายอะไรประมาณนี้นะครับ อ่า นี่ก็ถ่ายแบบผูกข้อมือนะ เปิด สองจุดแปด อันนี้ก็เปิด สองจุดแปด นะครับ ถ่ายเจ้าสาวนะครับ ซึ่งในงานอะ ใน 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 ในภาพเนี้ย คุณอาจจะมองว่า เฮ้ย มันดูสวยใช่ปะ มันดูแบบ อืม ก็งานแต่งน่าจะถ่ายง่ายๆอะไรเงี้ย แต่ว่าในจริงๆ สถานการณ์จริงๆอะ มันพื้นที่ค่อนข้างที่จะแคบ แคบมากนะครับ คือ คือยืนเนี่ยนะ ยืนอะ แบบแค่ยืนเฉยๆอะ ก็แบบว่าติดแล้วอะ ก็คือนั่งติดๆกันแล้ว เพราะว่าเขาแบบนั่งกันเยอะมากๆนะครับ ในข้างในนั้นอะ เออ แบบนั่งกันเป็น โอ้โห เป็นสิบอะ ไม่มีทางเดินให้ ให้ช่างภาพเลยนะครับ ก็ต้องอาศัยการโยกตัวใช้ระยะ เจ็ดสิบ เกือบตลอดเลยนะครับ เนี่ย อย่างเงี้ย กว่าจะได้รูปแบบเนี้ยมานะครับ โอ้โห เด็กตัดหน้ากล้องหลายครั้งมากนะครับ คือแบบผู้ยงผู้ใหญ่อะไรเงี้ย เนี่ย อย่างแบบคนผูกข้อมืออะไรเงี้ย แบบเขาก็ไม่รู้ไงว่าเราอยู่ตรงนี้เราจะถ่ายอย่างงี้นะ เขาก็เดินตัดหน้ากล้องอะไรเงี้ย บางทีก็แบบหงุดหงิดเหมือนกัน <laughs> นะ แต่ว่าเราก็ไม่ได้โกรธอะไรเขาหรอก เออ เราก็เข้าใจนะครับผม อ่า อย่างรูปนี้ โมเมนต์แบบเนี้ยนะครับ โมเมนต์อย่างเงี้ย เราจะต้องกดให้ทัน เราต้อง คือเราต้อง standby อยู่ตลอดนะครับ มันจะมีโมเมนต์ที่แบบเขาคุยกับเพื่อน หรือว่าเขาคุยกับ กับคุณพ่อคุณแม่คุยกับแบบญาติอะไรเงี้ย แล้วเขาแบบเผลอยิ้ม อมยิ้มอะไรเงี้ยนะครับ เราก็ต้อง standby ไว้ตลอดนะครับผม อ่า อย่างโมเมนต์ก็ได้อมยิ้มเป็นหนึ่งช็อตนะฮะ อ่า แล้วก็มี อ่า การผูกนะครับ อ่า โกลนะฮะ ผูกโก ผูกทองคำอะไรเงี้ยนะครับ ก็ตามพิธีอะไรเงี้ย คือซึ่งจังหวะเนี้ยเรา ผมก็ปรับชัตเตอร์เป็นชัตเตอร์รัวเลยนะครับ แล้วก็ปรับโฟกัสเป็น servo นะครับ จะได้แบบโฟกัสอยู่ตลอดนะ ภาพจะได้ไม่เบลอนะครับ ก็ยิงปั๊บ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 นะครับ ก็ได้รูปนี้มานะ ก็ถ้าเกิดว่าเป็น single shot เนี่ยกลัวจะไม่ทันนะครับ ผมก็แนะนำว่าเราต้องไวในณจุดนี้เราต้องไว แรกๆอาจจะรู้สึกว่าช้านะครับ แต่ว่า ดี เอส แอล อาร์ จะได้เปรียบนะ ดี เอส แอล อาร์ มันจะมีปุ่มข้างบนนะครับ ให้ปรับ drive ได้เลยว่าจะเอาแบบรัวหรือแบบธรรมดานะครับ แต่ว่าถ้าเปิดว่าเป็น mirrorless เนี่ยนะ มันจะต้องแบบกดเข้าไปปรับในเมนูนะครับ ก็ต้องไวนะครับ ต้องไวพอสมควรเลยนะ ซึ่งในงานเนี้ยเออ มัน มันมีโมเมนต์หนึ่งเว้ยที่ตอนที่เขาเสร็จหน้าพิธีแล้วนะครับ แล้วเขาจะ move เข้าไปที่ห้องนอนนะครับ ไปถ่ายในห้องนอนเนี่ย <laughs> เจ้าสาว เจ้าสาวเหยียบ เหยียบแว่นของคุณแม่แตกนะครับ คือแบบกลับนะครับ คือ คือก่อนหน้านั้นอ่ะ คือเขากำลังกราบคุณพ่อคุณแม่กันอยู่ แล้วแบบเขาก็คงซึ้งแล้วก็ร้องไห้อะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็เขาเช็ดน้ำตา แล้วเขาไม่เห็นไง ว่าแว่นคุณแม่เขาอยู่ตรงพื้นนะ <laughs> เจ้าสาวเลยเหยียบแตกเลยนะครับผมก็แบบ คือผมก็เห็นแหละ ผมก็แบบ แต่ผมไม่พูดไง เออ ผมไม่พูด ผมก็แบบ เออ เขาก็คงแบบอยู่ในมูดที่แบบกำลังซึ้งอยู่อะไรเงี้ย แต่ว่าเจ้าสาวเขาก็แบบ เขาก็พูดตามทางไปเรื่อยๆนะว่าแบบ เออ แบบ เขาพูดภาษาอีสานนะว่าแบบ เออ อีแม่ เออ แบบฟ้าเหยียบแว่นอีแม่แตกอะไรประมาณเนี้ยนะครับผม ก็แบบเป็นโมเมนต์ที่น่ารักอะไรเงี้ย แบบคุณแม่เขาแบบไม่เป็นไรหรอกลูกอะไรเงี้ย เดี๋ยวซื้อแว่นใหม่นะอะไรเงี้ย อ่ะ เออ ก็แบบเป็นโมเมนต์ที่น่ารักนะครับ ถ้าเป็นแม่ผมนี่คือแบบ มึงเหยียบแว่นกูแตกเหรอ ไอ้สัตว์ <laughs> ถ้าเป็นแม่ผมแม่ผมจะแบบซาเวจหน่อยนะครับซาเวจหน่อยเออเอาสินค่าสินสอดมาจ่ายค่าแว่นให้แม่เลย <laughs> อะไรประมาณนี้นะครับหยอกหยอกนะครับผมอ่าเนี่ยนี่คือรูปรวมนะครับคือคุณสังเกตนะคุณสังเกตในรูปอ่าดูดูเมาส์ผมก็ได้เนี่ยหลังตรงเนี้ยเป็นคนหมดเลยครับคือแบบผมจะต้องแบบยืนแล้วก็แบบก้มก้มหน่อยอะไรเงี้ยคือผมไม่สามารถเดินเข้าไปใกล้หรือว่าออกไปได้มากกว่านี้แล้วนะครับคือคนเขาก็จะแบบผู้หลักผู้ใหญ่อะไรเงี้ยก็จะมานั่งเป็นสักขีพยานกันนะครับอันนี้ก็ถ่ายที่ระยะยี่สิบสี่นะครับแล้วก็ยิงแฟลชลงมานะครับก็คือโชคดีที่ว่าบ้านเขาเพดานต่ำนะครับแฟลชมันเลยทั่วถึงนะครับถ้าเกิดว่าเราไปถ่ายงานแบบ outdoor นะมันจะมีงานแต่งแบบพวก outdoor อย่างเช่นไปถ่ายพวกเขาใหญ่เชียงใหม่หรือถ่ายตามแบบการ์เด้นต่างๆเนี่ยนะครับก็จะต้องเซตไฟดีๆนะครับถ้าเป็น แอล อี ดี ได้ก็ยิ่งดีนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นในร่มเนี่ยก็แฟลชก็จะทำได้ง่ายๆนะครับไม่ต้องตั้ง setting อะไรเยอะเนาะนะครับอันนี้ก็มีแบบพิธีพิธีอะไรอย่างงี้นะครับคือไฟเนี่ยที่เขามีให้เนี่ยมีค่อนข้างที่จะน้อยมากนะครับที่ที่บ้านเขาเปิดอะไรเงี้ยนะครับซึ่งเราก็ไม่ได้ประสานงานอะไรไว้เพราะว่าเราก็เข้าใจว่าเออเขาคงเตรียมงานอะไรกันยุ่งยากแล้วนะครับเราก็แบบอะไรที่เราแบ่งเบาภาระเขาได้เราก็แบ่งเบานะครับใช้แฟลชอะไรอย่างงี้แทนเนาะอันนี้ก็เปิดผมน่าจะไม่แน่ใจว่า สองจุดแปด หรือ สี่ น่าจะเป็น สองจุดแปด นะแต่ว่าน้องคนนี้เขาก็เบลอละ <laughs> ครับผมขอโทษน้องด้วยนะฮะอันนี้ก็เป็นโมเมนต์นะครับถ่ายแบบบางทีเราถ่ายแต่แบบ portrait เยอะละนะครับเรามาถ่ายแบบโมเมนต์บ้างนะครับผูกข้อมือการจับมือกันอะไรเงี้ยถ่าย object บ้างเอ่อการแบบเคลื่อนไหวของเจ้าบ่าวเจ้าสาวอะไรเงี้ยนะครับภาพให้ภาพมันสื่ออารมณ์อะไรประมาณนี้นะครับนี่ก็จะประมาณนี้ <laughs> น้องน้องหลับตานะครับอ่าอะไรประมาณนี้ครับถ่ายแบบเขาจับมือกันบ้างถ่ายอะไรเงี้ยบ้างนะครับคือบางทีถ่ายแต่เจ้าสาวเจ้าบ่าวมันก็จะแบบมีแต่รูปเดิมๆนะครับมีแต่รูปเจ้าบ่าวเจ้าสาวอะไรเงี้ยแล้วก็ถ่ายแบบถ่ายแขกถ่ายการผูกข้อมืออะไรอย่างงี้บ้างนะครับนี่หอมแก้มอะไรประมาณนี้นะครับผมซึ่งจังหวะหอมแก้มอ่ะผมกะว่าผมจะไปด้านซ้ายอีกเพื่อให้เห็นหน้าเจ้าบ่าวหน่อยนะครับแต่ว่าอย่างที่ผมว่าครับมันติด <laughs> มันติดนะครับติดคนมันก็เลยแบบอ่ะได้อันนี้แทนนะครับอ่านี่ก็เจ้าสาวหอมคืนเอ้ยนี่ดูแบบดูไม่เท่าเทียมนะดูไม่เท่าเทียมนะเจ้าบ่าวจูบเต็มนะครับทำไมเจ้าสาวแบบ <laughs> จมูกแตะจมูกแตะเฉยๆนะพอดีพองามนะครับผมเจ้าบ่าวน่าจะบ่าวแบบ <laughs> นะครับอันนี้ก็เป็นไฟไฟข้างบนนะครับผมอันนี้คือในห้องนอนเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับผมอ่าก็เป็นมินเนี่ยนซึ่งในห้องนอนเนี่ยก็เป็นสังกะสีอีกนะครับก็ใช้แฟลชยิงขึ้นไปนะครับก็เลยได้รูปออกมางี้ซึ่งก็ถือว่าดีมากๆนะครับผมตอบโจทย์ผมเลยอะสังกะสีเนี่ยชอบมากเลย <laughs> มันยิงแฟลชง่ายนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ คือไปถ่ายงานแต่งที่ไหนก็จะเป็นประมาณนี้แหละนะครับ ก็ถ่ายหน้าพิธีเสร็จแล้วก็ถ่ายในห้องนอนก็จะแบบตามประเพณีของเขาก็คือเอาขาเกยกันอะไรประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับเซตนะครับถ่ายงานแต่งของน้องฟ้าและน้องเป้ยก็ขออนุญาตน้องฟ้าน้องเป้ยด้วยนะครับ ขออนุญาตเอารูปนะฮะมารีวิวนะครับใน imochy Collection นะครับ ก็ยินดีกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวด้วยนะครับผมอ่ะประมาณนี้นะครับการถ่ายงานแต่งครั้งนี้ของผมนะครับ ก็มีหลายโมเมนต์เกิดขึ้นนะครับ ก็เป็นความทรงจำดีๆในการถ่ายเนาะนะครับ โอเค ขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็เอาไว้เจอกันใหม่ใน imochy Collection อี พี หน้านะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมมาตลอดนะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ